สวัสดีค่ะ หนึ่งเองนะคะ จากบ้านน้องข้าวกล้องค่ะอ่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ว่าวันนี้ทำไมหนึ่งมาสภาพนี้เลย หัวฟูเป็นยายเพิงเลยนะคะ แล้วก็หน้าสดหน้าสดขนาดนี้ เอ่อ พอดีเป็นสิวฮอร์โมน แล้วก็แพ้ฝุ่นด้วยค่ะ มันก็เลยเห่อเห่อขึ้นมาแบบนี้ แต่ก็ช่างมันปล่อยมันชินแล้วค่ะ อ่า วันนี้นะคะที่มารีวิวพรีชีพขนาดนี้ก็คืออยากจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ค่ะ อ่า เพื่อนๆอาจจะเห็นกันไปบ้างแล้วนะคะ ก็คือหวีรีดผมตรงค่ะ Beautiful Star นะคะ ตัวนี้ที่ฮิตๆกันอยู่ เอ่อ ราคาขายพร้อมส่งขายกันอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่ว่าตอนนี้ทางเรา เอ่อ พรีออ รับ พรีออเดอร์ อยู่นะคะ เดือนละสามรอบ วันที่หนึ่ง วันที่สิบเอ็ด แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ด นะคะ รอสินค้าประมาณสองวัน เอ่อ เรา พรีออเดอร์ อยู่ถูกมาก แต่ก็ของแท้จากโรงงานนะ อ่า นี่นะคะ ตอนนี้เสียบปลั๊กไว้แล้ว ตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า มันจะมีปุ่มสามปุ่มตรงนี้นะคะ เปิดปิดบวกลบนะคะ เปิดก็คือกดค้างไว้ นี่นะคะ แล้วตัวอุณหภูมิอะค่ะ มันก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เราสามารถกดเพิ่มอุณหภูมิได้นะคะ อ่านี้เพิ่มได้สูงสุดถึง สองร้อยสามสิบ องศานะคะ แล้วก็ลดได้แล้วแต่เรา อ่า เนี่ยค่ะ แล้วมันเครื่องมันก็จะเพิ่มทำอุณหภูมิขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือมันก็จะเริ่มอุ่นแล้ว เราก็ใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าทำยังไง วางแป๊บนึง ใส่เซรั่มบำรุงผมหน่อยนะคะ เมื่อเช้าอาจจะเห็นรูปที่เป็นภาพนิ่งกันไปแล้ว ทีนี้หนึ่งไปขยำผมมาแล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะลงเซรั่มบำรุงผมก่อนนะคะ เหลือก็โปะข้างนี้ด้วย ต้องบอกก่อนว่าปกติหนึ่งเป็นคนผมหยักโศกอะค่ะ พอสระแล้วไม่ไดไม่หนีบอะไรเงี้ย มันก็จะฟูๆแบบเนี้ยค่ะ ผมไม่ค่อยมีน้ำหนักฟูๆฟุ้งๆ ซึ่งหนึ่งก็จะไม่ค่อยปล่อยผมนะ ก็จะมัดผมไปไหนมาไหนประจำวัน ทีนี้ อ่า ตัวนี้ก็สั่งมาอยากลองเองด้วยแหละว่ามันเป็นยังไง ทำให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ อุ่นแล้วจะจับได้นะ ดูซิอุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่ อ่า นะคะ เพิ่มมาที่สองร้อยสามสิบ ตอนนี้ทำมาถึงร้อย อุ้ย กดไปโดน ร้อยแปดสิบสามแล้วค่ะ กำลังเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะเพิ่มเพิ่มลดลดแล้วแต่แบบ คือพอพอมาโดนผมเรา มันก็จะเซ็นเซอร์อุณหภูมิลดได้อะค่ะ ตรงเนี้ยจะร้อน ร้อนนะคะ จับตรงเนี้ย จับได้นะ แล้วก็หวีไปเรื่อยๆนะคะ ทำปลายงุ้มได้ นี่นะคะ คือมันใช้ง่ายมากอะค่ะ คือแบบไม่ต้องมาแบ่งผมหนีบผมอยู่ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบหนีบผมไม่เป็น กลัวหนีบหู ขี้เกียจแบ่งผม ทำผมไม่เป็นแบบหนึ่งเงี้ย ทำผมตัวเองไม่เป็น แบ่ง แต่แบ่ง แบ่งให้มันบางๆลงบ้างก็ได้ คือหนึ่งเป็นคนผมหนาอะค่ะ หวีหวีหวีไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ตรงปุ่มสีแดงเนี่ยก็ช่วยกระตุ้นหนังศีรษะด้วยนะคะ คือหวีตัวนี้มันจะไม่ทำให้ผมตรงแบบเหมือนเครื่องหนีบผมแบบตรงแบบหัวลีบอะค่ะ แบบตรงเด๊ะลื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะออกมาลักษณะคล้ายๆเราไดผมอะค่ะ ผมก็จะยังมีวอลลุ่มอยู่ คือไม่ได้รีบติดหัวนะคะ อ่า ประมาณนี้เนาะ เวลามีจำกัดรีวิวให้ดูเท่านี้นะคะ อ่า นิดนึง จัดผมนิดนึง อ่า เทียบกับข้างนี้